เอ้ยเอาเป็นปกติแล้ว เย้ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่เกม Postal 2 A Weekend in Paradise นะครับ เหนื่อย เดี๋ยว โอเค เดี๋ยววันนี้ครับเราก็ได้รับเมาส์ใหม่มาครับมาจากน้อง Mr.L นะครับ ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับช่องน้อง Mr.L นะฮะเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใน คำอธิบายใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ เหนื่อย <laughs> บูโอเคครับ เดี๋ยวเราจะเล่นเกมนี้โดยไม่ใช้สูตรกันนะครับ ไม่รู้ว่า ทำได้หรือเปล่านะ ก็ต้อง พยายามแล้วกันนะครับ คือเก็บมีดมาฮะโอเคครับ เดี๋ยวจะ เตะประตูเข้าไปครับ <coughs> เก็บที่ช็อตยุงมา เปิดตะปูเอ้ยประตูบัตตะปูตะปะประตูถูกแล้ว ทำลายข้าวของครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต จะวิ่งจะนี่ช็อตยุงช็อตยุงช็อตยุง ช็อตยุง เตะอีกทีนึง ห้องน้ำมีอะไรไหมไม่มีไปครับ เอ้ยดอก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 หมาหรือเปล่าวะ มีหมาเปล่าวะใช่เปล่าวะ มันต้องใช่แน่ๆอะไรที่พูดยาก ต้องให้เธอแก้ต้องให้เธอแก้เอามีเกาะ เปิดตะปูเอ้ยประตู <laughs> เฮ้ย เปิดซิปโชว์ไข่เยี่ยวรอบห้อง เฮ้ย เฮ้ยหมา หมา หมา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 ปะวะเดี๋ยวนะ เก็บตัวนัดไว้ ไง เปิด เฮ้ยอาหารหมาเก็บ เป็นสิริมงคลครับเราสามารถกินอาหารหมาได้ด้วยนะ <laughs> กินอาหารหมาแล้วเพิ่มทีละหนึ่งโอ้กระตุกกระตุกข้างนอกกระตุกว่ะเดี๋ยวนะ มันยิงอะไรกันวะอยู่ข้างนอกมีสงครามกลางเมืองฮะเขายิงอะไรกัน มีอะไร เก็บเงินครับ <laughs> ระหว่างคนกับตำรวจเนี่ยเ
Thanks.
ก็บไว้ครับ <coughs> เนี่ย ลุงเฮ้ยเดี๋ยว ห้องมีห้องใต้ดินด้วย ลุง ลุงครับขอน้ำจิ้ม
Hey.
Hi there.
ขอน้ำจิ้มข้าวมัน <laughs> ขอน้ำจิ้มข้าวมัน
Is this everything?
Yes.
ไก่เพิ่มหน่อยครับ
That'll be 100.
ลุงไม่ให้ร้อนมัน มึงมีแค่นี้นะ <laughs> แหม ลุงไม่ได้กินผมหรอกครับลุงครับลุงครับลุงเลี้ยงหมาไว้ทำไมไม่บอกผมครับลุงครับลุงอู้
This can't be good for me, but I feel great.
ลุงหมาลุงอยู่ไหนวะ ลุงครับผมไม่อยากฆ่าหมาลุงนะแต่ว่า มันจำเป็นว่ะลุง ลุงขอโทษหลับตา ลุงก็ ลุงขอโทษด้วยนะลุงผมไม่ตั้งใจจะฆ่าหมาลุงแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจทำให้คอลุงหลุดอย่างนี้นะฮะ <coughs> <laughs> ผมขอโทษจริงๆนะฮะ เยอะ อุ้ยโดนยิง เปิดตะปู เอ้ย ประตู <laughs> ให้เก็บปืน เก็บซิก้า และเงินจำนวนหนึ่งนะฮะ รู้สึกจะเห็นห้องใต้ดิน เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันนะฮะ อันนี้เป็น ด้านนอก โอเค ด้านนอกนะฮะ ก็ <coughs> เดินต่อไป นี่ฮะ ห้องใต้ดินฮะ มีอะไรอยู่ไหม มีแต่รถ เปิด อันนี้เป็นส้วม โอ้ รถสวย เตะไปทีนึงครับ อิจฉา เราต้องไปไหนนะ ไปซื้อนมก่อน เฮ้ย แขนขาดว่ะ <laughs> แขนขาด โอเค ก็เอา <laughs> สงสัยจะหมดแรงฮะ เดี๋ยวเปิดดูแมปแป๊บนึง เราต้องไปเอานมก่อนใช่ไหม โอเค ก็หันหลังมา เดินมาทางนี้ฮะ ตื้อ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 เก็บ <coughs> โอเค เดินต่อไป แล้วเขาเล็งอะไรของเขาอะฮะ เราต้องไปทางไหนวะ โอเคครับ ไปตามวิบากกรรมแล้วกันนะ ที่เราก่อมา ข้างบนนั้นแน่นอน เดี๋ยวเราสำรวจบ้านหลังนี้ก่อน แป๊บนึงแล้วกันนะฮะ ใช่บ้านหลังเก่า ซิก้า <coughs> เอามา เอามา เฮ้อ <laughs> จะวิ่งมาทางนี้ทำไมเนี่ย ถ้ามึงกลัวกูอะ เปิดประตูหลังไม่มีอะไร มีเงินจำนวนหนึ่งเก็บ โอ้กระตก <coughs> โอเค ยำยำ มีปืนด้วยฮะ ที่ช็อตยุงอะไรพร้อมทุกอย่าง เฮ้ย แมวพายุ แมวพายุว่ะ เดี๋ยวแมวพายุ แมวพายุ เฮ้ย อย่าไปไหนนะฮะ โอ้โห เตะแม่งเลย อย่ามาใกล้กู อย่ามาใกล้กู <laughs> แมวตัวเดียวสร้างความปั่นป่วน <laughs> เปิด สวัสดีครับ <laughs> เปิด เฮ้ย เฮ้ย นอน นอนสิวะ เรียบร้อย จิบหายแล้ว จิบหายแล้ว อุ้ย ขี้ ตกใจหมดไอ้สเลดแมว ผมเป็น โอ้ย ผมเป็นผู้ชายมือเปล่านะครับ ผมไม่รู้จะเอาอะไรมาสู้กับตำรวจเลยจริงๆนะเนี่ย เอาไอ้นี่ดีกว่า คุณตำรวจนี่ชอบรังแกประชาชนนะฮะเนี่ยไม่ไหวไม่ไหวครับตำรวจเมืองนี้ <coughs> แมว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  แมวเหรอฮะแมวแมวไม่ได้นะครับแมวต้องเตะครับ <laughs> ปล่อยแมวไปแล้วกันฮะแมวเป็นสัตว์ที่คิดจะครองโลกก็จริงฮะแต่ว่ามันครองเราไม่ได้หรอกครับไป ทำไมร้านปิดวะ ปิดทำไม อ๋อ รู้สึกจะมีตู้ ATM ป่าวะแถวนี้ <coughs> ไม่มีเปิด ร้านนี้สิต้องมีตู้ ATM มากดเงินครับ ทำอะไรครับขายอะไรครับมีปืนด้วย
Hi there. Hello.
ถ้ามีปืนอย่างนี้มันต้องบุกครับ โอ้ย มึงยิงกูทำไมเราครับ <coughs> โอเค เก็บปืนมาหรือยังวะ อันนี้ไว้ทำอะไรกันไม่รู้M16 เงี้ยเก็บ หลังร้าน เปิดประตู <coughs> เดินต่อไปเรื่อยๆครับในเมือง เมืองนี้มีอะไรเที่ยวเยอะครับไม่ต้องห่วง ขวดเบียร์ เราต้องไปทางโอ้โหกระตุก <laughs> ไปทางกระตุก <coughs> เตะแม่งเลยครับ ก็ไม่ทำอะไรแล้วก็ไม่ต้องไหว้ไปวิ่งไปโอเค เย้ย <laughs> โทรศัพท์ดังโอเคไม่ต้องสนใจครับ กลับมาที่ Postal ของเราต่อ รอโหลดฮะ 5โอเคครับ แล้วก็ออกมาสู่โลกภายนอกกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ขอ Be good for me but I feel great
This can't be good for me, but I feel great.
เปิดไอเอา นี่มานะฮะเอา <laughs> อย่ายิงยังไม่ทำอะไรเลยเฮ้ย ตำรวจเนี่ย ตำรวจเหรอฮะ ตำรวจแล้วไงวะฮะ ช็อตเป็นกุ้งยิงเลยมึง เตะอีกทีนึงได้ไหมเนี่ยได้ด้วยฮะ
Ow.
ใครยิงใครยิงโอ้ย ใครยิงช่วยตำรวจมึงใช่ไหมมึงโอ้ย ใส่เสื้อเลเกอร์ด้วยใส่เสื้อเลเกอร์ด้วยเสื้อเลเกอร์ด้วยค่ะ โอเคครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะข้างนอก
God, what's that awful stench?
ข้างนอกไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งโอ้โห
Did someone slaughter a goat in here?
เคียว อยากได้
No, seriously, I want to know.
อยากได้ถือเคียวแล้วกลัวกู
Only my weapon understands me.
เคียวเห รอเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ โอ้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 เจ้าของร้านเจ้าของร้านผมไม่ได้ขอข้าวมันไก่เลยนะ ไอ้บัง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 กูลดทีละหนึ่งกูฟันลดทีเท่าไหร่เนี่ยไอ้บัง นี่
My.
ไอ้บังมึงยุ่งอะไรเขาตีกันอยู่สองคนมึงนี่ ตัวยุ่งเลยโอ้โหตัวยุ่งเลยเรียบร้อย
Now I can't feel my legs.
เอ้ยค้อน เดี๋ยวอาวุธหนักฮะ มีเคียวด้วย กระซวกไส้อย่างนี้กันเลยที เดียวไป
Lucky these things are stainless.
โถ่เอ้ย เอานมฮะเอานมเนี่ย ต่อไปก็ไป
Too easy.
pick up paycheck นะฮะ <coughs> ก็อยากจะไปจ่ายตังค์อยู่หรอกนะแต่ว่า <laughs> ไอ้ตะปูอะไรไอ้ประตูอะไรผมไม่กล้าเข้าไปครับ เอาออกมาครับไม่มีสูตรฮะไม่ใช้สูตรฮะไม่ใช้แน่นอนครับ สูบบุหรี่ฮะ This can't be good for me but I feel great เดี๋ยวหลบในร้านนี้สักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับให้
This can't be good for me, but I feel great.
โอเคหายไปแล้วฮะสำหรับ ความต้องการตัวนะครับหรือคดีนั่นเองฮะหายไปแล้วแล้วก็ออกมาสบายใจ ไม่มีใครสนใจเราเลยก็เก็บปืนมาใช้ครับ ไปไหนครับเปิดแมปดูสิฮะ เพเช็คหันหลังแล้วก็เดินลอดท่อไปทีนึง หันหน้าไปทางซ้ายเหรอ ไปทางซ้ายก็ทางนี้อะเด มันใช่เหรอวะ ลองคงไปทางนี้แหละฮะโอเคมีอยู่ทางเดียว ลอดอุโมงค์ไปทีนึงก็น่าจะ โทรศัพท์ใครดังวะ โทรศัพท์ใครดังรับสิเฮ้ย ตำรวจตีกันเองเอาไม่ใช่เอาหลวงพ่อหาเรื่องในตำรวจนะฮะโอเคไปครับไป โอ้เอ๊ะ ตืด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 หมาครับหมาเราต้อง มี เอาอีกไหม <laughs> ดีมากดีมากกิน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  กินให้หมดกินให้หมด ได้หมาเป็นพรรคพวกแล้วนะฮะทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวใครแล้วครับ สั่งให้มันไป นี่กัดเจ้านี่สิ โดนแน่มึงโดนแน่โดนแน่ วิ่งหนี <laughs> เฮ้ยเปิดแมปดูมันจะมาผิดทาง มาผิดทางโอ้โห ยาวเลยกูทีนี้ คงต้องขยันเปิดแมปแล้วนะฮะเดินขึ้นไปตรงนี้ นะ รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะปีนสามารถปีนเชือกได้นะครับไปเอาอาวุธนะแล้วก็แมวพายุ แมวพายุ เดี๋ยวไปไหนโอ้ยจับแมวพายุไม่ได้สักตัวเลยฮะ <coughs> <laughs> อย่ากรี๊ด <coughs> อย่ากรี๊ดกูไม่ชอบเสียงกรี๊ดมึงอะ เสียงกรี๊ดมึงนี่ช่าง แสบแก้วหูจริง จุดเริ่มต้นของการปีนเชือกอยู่ไหนวะ อุ้ยโทษโทษ <coughs> ตรงนี้เปล่าวะเปิดแมปดูสิครับ มันก็ไปทางนี้ได้นี่หว่า ฮะตรงไปเลยครับ เกิดมาครั้งหนึ่งขอเตะกระบองเพชรสักที ไม่กล้าเตะในชีวิตจริงฮะเดี๋ยวมันปักตีนเอ้ยปักเท้าเอาครับขออภัยในคำความไม่สุภาพด้วยนะฮะ ขออภัยจริงๆครับไม่ได้ตั้งใจครับขอโทษครับ <coughs> แหม ถ้ามาทางนี้นะฮะเราก็ต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีครับแล้วก็เปิดแมป <laughs> เปิดแมปโอเคเดินตามทางมาแล้วก็จะเจอทางแยกให้เลี้ยว ซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็ ซ้ายหรือขวาวะไม่มั่นใจแมปซ้ายนะครับ แล้วก็เดินตรงมาเจอแยกอีกก็ให้เลี้ยวขวาเข้าไปโอเคได้ครับ <coughs> ก็เดินมาตามทางนี้เลยนะ ใช่ทางนี้เหรอวะ เลี้ยวซ้ายน่าจะใช่แล้วฮะ อันนี้อะไรวะ เฮ้ยมีตูดด้วย <laughs> เฮ้ยหมา ตามมาถึงนี่เลย ในนี้หวังว่าคงจะมีอะไรให้เก็บนะครับ ก็เหมือนว่าจะไม่มีอะไรให้เก็บฮะหันหน้ามาก็เจอ Postal Dude นะฮะ รู้สึกว่าบ้านหลังนี้ใหญ่มากนะครับ เปิด เป็นห้องนอนแล้วก็มีบ้อง <laughs> อยากได้บ้องกัญชานั้นน่ะสวยอ่ะเอ้ยปืนเก็บครับ มันเป็นประโยชน์แน่นอนครับเพราะว่ารู้สึก mission ต่อไปนี้เราก็ต้องสู้กับ พวกที่ anti อะไรทักอย่างเนี่ยที่เรา <coughs> ที่เราพันธมิตรอยู่นะครับ โทรศัพท์ใครดังอีกวะ เฮ้ยหมา เราเจอหมาแล้วครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ข้างบนนั้นมีอะไรวะอยากขึ้นไปดูอ่ะไม่เคยไปเลย มาขึ้นไปดูกันครับข้างบนนี้มีอะไร เปิดประตูสิเฮ้ย เนี่ย แล้วคนที่เข้ามาเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ อย่าว่า พีคงไม่ใช่หรอกครับเฮ้ย ตกใจแมวพายุวิ่งก่อน ฮะ อะไรของมันวะ เมื่อกี้ยังตกใจแมวพายุวิ่งออกมาโอ้โหนึกว่าผีหลอกเลยอะนี่ฮะแมววิ่งออกมาโอเคไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้สะดุ้งจริง <laughs> สะดุ้งเลย <laughs> ตกใจเพราะแมววิ่งเอ้ยอย่าค้างโอเคครับทำไม เอาไปทางไหนวะ กูไม่น่าแวะเลยโอเคครับลงมาทางนี้ ครับเปิดแมปอีกทีนึง ไม่มั่นใจฝีมือตัวเอง แน่เกือบไปผิดทางแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับเดินตามทางมา ตรงนี้นะฮะ เกมนี้นี่มันเสียตรงที่ว่ามันเอา โอ้ โอ้ขอเนี่ยมีจราจรตรงนี้นะครับคุณตำรวจก็ได้รีบจัดการเข้าซะนะครับจราจรครับจราจรครับจราจรนะฮะ ก็ เราไม่อยากจะยุ่งกับสงครามเท่าไหร่ใช่ไหมครับเราก็เก็บปืนของเราให้เรียบร้อยแต่ว่าถ้ามันหาเรื่องเราก่อนฮะเราก็ต้องจัดมัน แบบนี้ครับ หัวหายไปเลยเป็นไงล่ะมึง <laughs> โอเคครับรู้สึกว่าจะให้เข้าตรงนี้นะใช่ไหมวะ น่าจะใช่นะครับโอเคก็เข้าตรงนี้ไปแล้วกันนะ ครับ ก็ต้องโหลดบ่อยครับเกมนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงฮะแต่ยอมรับว่าเนื้อเรื่องเขาสุดยอดจริงๆฮะเกมนี้ฮะ ยังตัดสินใจอยู่นะครับว่าจะทำจนจบเลยหรือเปล่าครับสำหรับเกมนี้แต่ว่า มันก็ยังไม่แน่ใจตัวเองนะฮะก็เฮ้ยแมวพายุอะเมื่อกี้ทำกูตกใจเหรอ ค่อยๆย่องเข้าไปครับค่อยๆย่องเข้าไป อุ้มมันมาเป็นความสำเร็จเรียบร้อยเลยครับโอเค เราก็จะ ไปที่ที่เราจะไปเอาเช็คนะฮะก็นี่ฮะตรงข้างบนนี้นะครับเดินเข้าไป มีตำรวจคุณตำรวจครับผมนะฮะก็ <laughs> มาเดินนี่ก็ตกใจมึงไงโอ้ เนี่ยตรงนี้พวกนี้ก็จะเข้ามาทำร้ายพวกเรานะครับก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ชิ่งฆ่าเข้ามันก่อนเลยนะครับแต่ว่าผมไม่ทำครับผมเป็นลูกผู้ชายพอครับ เปิด <laughs> อ๋อนี่มัน Running with Sixer นี่นะเป็นค่ายที่
I don't feel so good.
พัฒนาเกมนี้นะครับ ก็ มาเอาเช็คก็รู้สึกจะเป็นห้องนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะก็เก็บไปครับ
And done.
โอเคครับต่อไปก็ไป pay check นะครับก็ไปเอาเงิน <coughs> ไปถอนเงินออกจากเช็คนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็จะบุกเข้ามานะครับ
Who's with me? Come on, everyone. Follow me.
Come on ดิ
You can't do that to me.
เราก็ต้องเตรียมปืนของเราให้พร้อมด้วยนะครับในการที่จะเอาชนะพวกนี้ออกมานั้น ก็ไม่ยากนะครับแต่ก็ไม่ง่ายนะถ้าประมาทเราอาจตายได้นะครับเพราะงั้นก็ใช้ชีวิตอยู่ อย่างไม่ประมาทนะ <laughs> นางพูดไม่จบเลยมึงขึ้นมาทำไมกันเข้ามาทำไมกัน
Sure.
มาทำไมมาทำไม มาทำไมมาทำไม
You go, girl.
เพิ่งบอกไปประโยคว่าอย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาทนะครับ ก็ <laughs> ยังไม่ได้เตรียมปืนเตรียมอะไรเลยมึง <laughs> วิ่งเข้ามากันแล้ว โอเคมีอันนี้แต่เมื่อไหร่วะ ไม่เป็นไรครับไปเอาลูกซองไป
I knew that stuff wasn't good for me.
บุกก่อนเลยครับ เก็บปืนเก็บอะไรของเราให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ไม่ใช่ของเราของมันอะทำตกไว้อะเราก็เก็บไว้ใช้แบงแบงแบง แบงแบงมัน มึงโอ้โหแบง
That can't be good for me.
แบง เอาตายมีแมกนัมมีแมกนัมมีแมกนัม เอาโดนอีกเอากำเอา
Ugh,
โอเค
bite my ass.
เมื่อกี้ ต้องคันนะครับ
That stuff is addictive.
เพราะว่ามันกระตุก <laughs> กระตุกแล้วแบบไม่มีอะไรแบบว่ามา แบบ
I feel better. I definitely need more of that.
นะก็ไม่มีอะไรบอกผมเลย โอเคงั้นก็เดี๋ยวมาต่อกันที่ อันนี้ละกัน
This can't be good for me, but I feel great.
นะครับโอเค หลังจากที่พวกเสื้อส้มมันบุกเข้ามาข้างนอกอาจจะมีอีกนะครับ ก็เตรียมปืนของเราให้พร้อมนะครับ นะไม่มีแล้วก็เก็บฮะ <coughs> เก็บไว้อย่างนี้แล้วกันนะ โอเคครับก็ ต่อไปเราก็จะ โอเคครับโอเคกลับมา <laughs> เมื่อกี้ไปซ่อมประตูมาฮะ ออกเกือบไม่ได้ เกือบตายครับผม ตายคาห้องเลย
I feel like shit.
โอเคเดี๋ยวเราอยู่ที่ไหนวะเนี่ยลืม อุ้ย เกิดอะไรขึ้นแหวะตกใจหมดเลย นะฮะ ก็ทีนี้ก็ไปเอา เงินกันนะครับ ก็หลังจากได้เช็คมานะฮะ เสียงอะไรแหวะ ไลน์เข้าครับไลน์ไม่มีอะไรครับ
I don't feel so good.
อย่าแตกตื่นนะฮะคุณผู้ชมฮะ ใช่ไหมลูก นะฮะอยู่กับน้องนะฮะก็ผมสั่งให้น้องเงียบๆไว้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะเปิด map เปิด map ครับ เปิด map เปิด map เดี๋ยวลงทาง โอเค เดินเข้าลอดนี้ไปใช่ไหม แล้วก็ลอดอีกประมาณ2อันครับ โอเค บายครับ <laughs> ลืมตำรวจอยู่ข้างหลัง อ้าว นั่น มาเครื่องนี้นะฮะ
I think I'll need to keep an eye out for these folks.
เข้า บีผมแล้วฮะ
They're definitely hazardous to my health.
โอเคครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ ทุกอย่างปกติครับ ไม่เป็นไร โอเคครับ เราก็ รอโหลดไปครับ โอเค เอ้ย <laughs> เราต้องไปธนาคารนะฮะ ธนาคารแมปเปิด ดูได้แป๊บเดียวก็หลงฮะ หลงจริงๆ โอเค เดินตามทางมาแล้วก็เลี้ยวขวานะฮะ โอเค ไปครับ เดินตามทางไป เดี๋ยวขอนอกลู่นอกทางหน่อยละกัน <laughs> เนื้อเรื่อง <laughs> โอเค แล้วก็ ตรงข้างหลังนี้มีอะไรไหมเปิด ไม่มีอะไรนะครับสำหรับข้างหลังเราก็ นี่ฮะไต่ <laughs> เริ่มต้นการไต่โอ้ยเจ็บ โอเคเริ่มต้นการไต่เชือกมหาโหดนะครับ โหดแค่ไหนเราก็ไปได้ครับ <laughs> อะไรวะเอาติดเลยอุ้ยโอเคครับอยู่วันนี้ได้แล้ว ค่อยๆย่องไปแล้วกันนะครับดูทางไปดีๆด้วย อย่าตกอย่าหล่นเชียวนะฮะเจ็บนะฮะลงไปนี่อาจถึงตายได้นะครับนี่ เนี่ยตรงนี้ถ้าใครไม่รู้ฮะเราก็บอกไว้ตรงนี้เลยกันนะฮะว่าสามารถไต่เชือกไปได้นะฮะ ไต่ไปเอาอาวุธกันได้นะครับ โอเคค่อยๆย่องไปครับค่อยๆย่องไปแล้วทำไมตีนหายไปไหนวะเนี่ย โอเค <laughs> เรื่องตีนไม่ใช่ปัญหาครับเรื่องปัญหาก็คือการปีนนะว่าเราจะแน่แค่ไหนครับใจถึงหรือเปล่าอย่ามองไปข้างล่างอย่างนี้นะฮะ ถ้าสำหรับคนกลัวความสูงนะครับเวอร์นะฮะ <laughs> ไม่ได้เวอร์นะครับเราจริงๆเราบอกว่า ถ้าใครกลัวความสูงฮะมองไปอาจหัวใจวายตายได้นะครับเราก็ไปกันใหญ่นะครับไปทั่วไม่มีใครห้ามผมเลยนะฮะ จริงๆนะฮะ <coughs> โอเคไม่มีใครห้ามผมก็ปล่อยมุกเต็มที่นะแล้วก็เป็นมุกแป๊กด้วยนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ วิ่ง <laughs> เดี๋ยวตกเดี๋ยวก็ได้ตกกันหรอกนะครับไม่เป็นไรครับ ตกไปก็ปีนใหม่ได้ครับไม่ต้องไปเครียดนะฮะ โอเคตรงนี้นะที่ผมเครียดนั่นนะเมื่อกี้บอกว่า ไหนมึงบอกว่าอย่าเครียดวะ อู้ <laughs> กูไม่ปีนแม่งแล้วกูตามเนื้อเรื่องนะครับ ไปแล้ว งอนนะฮะ คุณโกหกดาว <laughs> กำลังรอเลย <sighs> มันช่างเหนื่อยใจยิ่งรักไอ้ยิ่งนักเลยครับ เดี๋ยวแม่งเล่นใกล้คุกอยู่แล้วกู แหมโอ้โหกระตุกใหญ่เลยฮะ ตรงนี้รู้สึกจะมีสงครามกลางเมืองนะถ้ากระตุกอย่างนี้นะครับ คงต้องคัดแล้วไหมเนี่ย คัดแล้วกันครับโอเค โอเคกลับมา <laughs> เมื่อกี้ <coughs> เฟลนิดหน่อยฮะอัดเรามีปัญหานิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ <coughs> เมื่อกี้เราโดนโกหกไปฮะเราคุณโกหกดาวครับเราต้องมาทางนี้ ใช่ไหมวะเปิดแมปดูก่อน ทางนี้จริงๆฮะ <laughs> เมื่อกี้ผมโดนโกหกครับคุณโกหกดาวเต็มที่เลยฮะ แต่ว่าเดินไปแล้วก็ไม่ใช่ทางนั้นนะฮะโอเคไม่เป็นไรครับ แหม นะฮะแล้วก็ มาทางนี้นะ เข้าลอดท่อไปครับ ลอดท่อลอดท่อไปนะครับ ท่อไหนวะเฮ้ยกูจำได้นั่นไงหลบเป็นแมจิกหลบเป็นแมจิก โดดถีบโชว์โดดถีบโชว์ โดดถีบโชว์อันนี้เลยครับเจอตำรวจ โอเคครับ เดินตรงไปแล้วจะเข้าจุดโหลดนะฮะ ไม่สำคัญเลยครับ <laughs> เฮ้ย <coughs> อันนั้นไงไอเลยกู ไม่น่าเล่นด้วยเลยครับ <coughs> รู้สึกตรงนี้เดินไปอีกไม่ไกลเราก็จะถึงธนาคารกันแล้วนะครับเราก็จะได้สิ้นสุดสำหรับ วันนี้สักทีนะครับก็ แหมสนุกนะเกมนี้ยิ่งเล่นยิ่งมันนะยิ่งไม่ใช้สูตรเลยยิ่งจะมันนะ เราต้องเข้าแบบยอดมนุษย์ฮะก็ต้องเดิน เข้ายอดมนุษย์ทำไงก็ เป็นการเข้าที่ทุกคนจะไม่สังเกตเห็นกันนะครับ เพราะว่า เนี่ยฮะนี่ฮะปีนขึ้นตรงนี้ครับ มีกล่องพยาบาลให้เก็บ
I feel better already.
<coughs> โดดถึงเฮ้ยมีอะไรให้เก็บด้วยฮะตรงนี้ ยาแดงนะครับก็ <coughs> สำหรับทุกท่านนะงงว่าเป็นยังไงฮะก็ขึ้นแบบนี้โดดมาตรงนี้ฮะแล้วก็โดดลงมา นี่ฮะทุกคนจะไม่เห็นเราเลยครับ
Jeez, looks like a goddamn town meeting.
แล้ว ก็ มาต่อแถวกันนะครับ คนก็จะเริ่มทยอยออกเองนะฮะ แหมทำไมมันช้าอย่างนี้วะมามองอะไรกูไปนู่นดีจ่ายเงินเนี่ย
Hi there.
แล้วก็จ่ายก่อนเลยครับแทรกคิวแทรกคิวครับ
Thanks.
ขอบคุณมากครับได้เงินมาแล้วนะฮะ <coughs> ทีนี้ก็
Mission accomplished with extreme prejudice.
เอาชีวิตรอดนะฮะจากฝูง ผีเพิ่นกันนะครับ
Time to head home.
โอ้โอตัวอะไรวะ เอ้ยโปนจนเอ้ยโจรปล้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาพอกูลูกซองเลยอะ ลูกซองอ้าวมันวิ่งหนีอะไร โจรไม่เข้าใจกันเองนะครับโจรอ้าวโจรโจรโจรมึงใช่ไหมโจรมึงก็โจรโจร โจรอ้าวโจรโจร
Probably thought you were gonna die today.
เก็บปืน
Surprise.
เก็บปืนอย่างเดียวครับไปไหนหมดแล้ววะโจรอ่ะโจร ไหนไหนไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนอ้าวตายเก็บ <laughs> โอ้ย ผมขอโทษผมช่วยคุณยิงอะตำรวจแม่งอะไรวะไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วกูไม่สนแล้วครับหาจุดโหลดหาจุดโหลด หาจุดโหลดกูไม่ยืนกูไม่อยู่ครับอ้าวอ้าวอ้าว ไป อย่ามายุ่งกับ Postal Dude นะฮะ โอเคครับเจอทางข้างหน้าแล้วนะฮะ <coughs> ทางนี้เป็นจุดที่เราจะรอดต่อไปนะครับ ก็เฮ้ยน้ำทำไมน้ำเป็นสีเขียววะ เดี๋ยวค่อยมาไขปริศนากันนะครับสำหรับ โอเคเราก็จะทำการจบคลิปนี้กันแล้วนะครับก็ ขอบคุณที่ติดตามชมกันมาแล้วกันนะครับสำหรับ Postal 1 เอ้ย Postal 2 part ที่ 1 นะครับ ก็โอเคกันตัดสินใจแล้วครับว่าทำให้จบเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็ทำแล้วนะฮะโอเคก็ ยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับเมาส์อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากน้อง Mr. L นะครับ โอเคสำหรับ channel น้อง Mr. L จะใส่ไว้นะฮะว่าครั้งที่ 2 แล้วครับ โอเคก็ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับส่วนนั้นก็ฝาก Postal 2 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ หลับฝันดีครับ จุ๊บๆบ๊ายบาย
Nothing.